เลย
คืนนี้เป็นคืนที่หกนะครับที่ทาง วัดสุวัฒนารามตั้ง
มีคนเดินหรอก
ศพของหลวงตานะครับบำเพ็ญกุศลเจ็ดคืน
นู้นโต๊ะทางหลังชวนไปเอามาไป จ้ามาวัด
ที่จะเก็บสรีระของท่านเอาไว้
ว่าลูกแกน่ะไม่สิไป
หากท่านไปอยากจะ
ลูกแกว่ามาของใคร
วันนี้ก็เป็นคืนที่หกครับรวมๆกันเป็นเจ้าภาพก็อยากจะให้
เอ๊ะ
ถือว่าหลวงตานะครับแกมรณภาพไป
รถอะตอง
เดี๋ยว แกเป็นเจ้าของการเทศวัดก็ไม่ต้องจ่ายนะครับก็ให้เจ้าของเป็นการเทศจ่ายเอง นะครับนี่การเทศก็หนึ่งสองสาม
อยากแก่อีกเลยโอ้ยแก่มาเลย คนที่เปิดไม่ถึง
อ่าครับ ตรงนี้ก็คืนวันนี้คืนที่หกวันพรุ่งนี้เป็นคืนสุดท้าย
ไปหนังถูก
วันนี้ไม่มีพระคุณเจ้าเทศนะครับสวดพระธรรมอย่างเดียว นะก็อยากพี่น้องนี่ชุมชนรอพระเจ้า ที่จะเดินทางมาจากศาลา วันนี้ถือว่าเป็น
เออมันที่ได้แจ
การ
งเออ
พิสารเนาะ ไอ้แกเป็นเจ้าของการเทศวัดก็ไม่ต้องจ่ายนะครับก็ให้เจ้าของเป็นการเทศจ่ายเอง นะครับนี่การเทศก็ ไอ้แกเป็นเจ้าของการเทศวัดก็ไม่ต้องจ่ายนะครับก็ให้เจ้าของเป็นการเทศจ่ายเอง นะครับนี่การเทศก็ วันนี้ก็เป็นคืนที่หกครับรวมๆกันเป็นเจ้าภาพก็อยากจะให้
เอ๊ะ
ถือว่าหลวงตานะครับแกมรณภาพไป
รถอะตอง
เดี๋ยวนะครับ ทางวัดจะใส่คืนละองค์ละสองพัน แปดองค์ นะครับพระเทศนี่ต่างหากถ้าสมมติว่าก็รอเจ้าที่จะเดินทางมาจากศาลา วันนี้ถือว่าเป็น
เออมันที่ได้แจงเออ
พิสารเนาะ
เปิดหน้าต่างอันนี้
ทดสอบของเรานี่ ได้เป็นเจ้าภาพ จะรวมกันได้หลายคนก็ได้ครับห้าคนเป็นหนึ่งเจ้าภาพได้คนละร้อยก็ได้ครับแต่เราเขียนว่า มีขอวันนี้ก็เป็นคืนที่หกครับรวมๆกันเป็นเจ้าภาพก็อยากจะให้
เอ๊ะ
ถือว่าหลวงตานะครับแกมรณภาพไป
รถอะตอง
เดี๋ยว
จ้ามาวัด
ปีก็รอดูก่ นะครับในเรื่องของการหนึ่งสองสาม
อยากแก่อีกเนี่ยโอ้จะแก่มาเลย คนที่เปิดไม่ถึง
อ่าครับ ตรงนี้ก็ที่จะเก็บสรีระของท่านเอาไว้
แกอะไรที่ไป
ท่านไปอยากจะถึงวันนี้คืนที่หกวันพรุ่งนี้เป็นคืนสุดท้าย
ไปนั่งถูก
วันนี้ไม่มีพระพุทธเจ้าเทศนะครับสวดพระธรรมอย่างเดียว นะก็อยากให้พี่น้องนี่ชุมชนของเรานี่ ได้เป็นเจ้าภาพ จะรวมกันได้หลายคนได้ครับห้าคนเป็นหนึ่งเจ้าภาพได้คนละร้อยก็ได้ครับแต่เราเขียนว่า มีก็รอพระเจ้าที่จะเดินทางมายังศาลา วันนี้ถือว่าเป็น
เออเมื่อกี้ได้เจ็ดแจงเออ
พิสารเนาะ
กลัวมัน
ที่จะเก็บสรีระของท่านเอาไว้
แกอะไรที่ไป
ท่านไปอยากจะก็จะเก็บ
ฉันเพราะว่าสิไปกับเขาจะเขาได้ใครเบิ่ง
ไว้ที่กุฏิ นะครับเก็บที่กุฏิ ตามที่ได้พูดคุยกันก็ประมาณช่วงสงกรานต์
นี่ยังไม่ไปถามแก
อาจจะเป็นปีหน้าหรือว่าอีก
เขา
วันนี้ก็เป็นคืนที่หกครับรวมๆกันเป็นเจ้าภาพก็อยากให้ ถือว่าหลวงตานะครับแกมรณภาพไป
เปิดอะตอง
เดี๋ยวก็จะเก็บ
ฉันเพราะว่าสิไปกับเขาจะเขาได้ใครเบิ่ง
ไว้ที่กุฏิ นะครับเก็บที่กุฏิ ตามที่ได้พูดคุยกันก็ประมาณช่วงสงกรานต์
นี่ยังไม่ไปถามแก
อาจจะเป็นปีหน้าหรือว่าอีก
มาวัด
คืนวันนี้คืนที่หกวันพรุ่งนี้เป็นคืนสุดท้าย
ไปนั่งถูก
วันนี้ไม่มีพระพุทธเจ้าเทศนะครับสวดพระธรรมอย่างเดียว นะก็อยากให้พี่น้องนี่ชุมชนก็จะเก็บ
ฉันเพราะว่าสิไปกับเขาจะเขาได้ใครเบิ่ง
ไว้ที่กุฏิ นะครับเก็บที่กุฏิ ตามที่ได้พูดคุยกันก็ประมาณช่วงสงกรานต์
นี่ยังไม่ไปถามแก
อาจจะเป็นปีหน้าหรือว่าอีก
พันคนก็มาก่อน
หน้าต่างอันนี้
ทดสอบคืนวันนี้คืนที่หกวันพรุ่งนี้เป็นคืนสุดท้าย
ไปนั่งถูก
วันนี้ไม่มีพระพุทธเจ้าเทศนะครับสวดพระธรรมอย่างเดียว นะก็อยากให้พี่น้องนี่ชุมชนก็จะเก็บ
ฉันเพราะว่าสิไปกับเขาจะเขาได้ใครเบิ่ง
ไว้ที่กุฏิ นะครับเก็บที่กุฏิ ตามที่ได้พูดคุยกันก็ประมาณช่วงสงกรานต์
นี่ยังไม่ไปถามแก
อาจจะเป็นปีหน้าหรือว่าอีก ให้แกเป็นเจ้าของการเทศวัดก็ไม่ต้องจ่ายนะครับก็ให้เจ้าของเป็นการเทศจ่ายเองนะครับนี่การเทศก็ที่จะเก็บสรีระของท่านเอาไว้
แกอะไรที่ไป
ท่านไปอยากจะนะครับ ทางวัดจะใส่คืนละองค์ละสองพัน แปดองค์ นะครับพระเทศนี่ต่างหากถ้าสมมติว่าของเรานี่ ได้เป็นเจ้าภาพ จะรวมกันได้หลายคนได้ครับห้าคนเป็นหนึ่งเจ้าภาพได้คนละร้อยก็ได้ครับแต่เราเขียนว่า มี
มาวัด
ให้แกเป็นเจ้าของการเทศวัดก็ไม่ต้องจ่ายนะครับก็ให้เจ้าของเป็นการเทศจ่ายเอง นะครับนี่การเทศก็รอเจ้าที่จะเดินทางมาจากศาลา วันนี้ถือว่าเป็น
เออเมื่อกี้ได้เจ็ดแจงเออ
พิสารเนาะ
กลัวมัน
ห้าร้อยนี่เลยทางคณะกรรมการก็จะไปรวมกันไว้ก่อนไม่ถวายมาอย่างทุกงานร้อยนี่เลยทางคณะกรรมการก็จะไปรวมกันไว้ก่อน ไม่ถวายมาอย่างทุกงานปีก็รอดูก่อนนะครับในเรื่องของการ
มาวัด
ของเรานี่ ได้เป็นเจ้าภาพ แต่รวมกันได้หลายคนก็ได้ครับห้าคนเป็นหนึ่งเจ้าภาพได้คนละร้อยก็ได้ครับแต่เราเขียนว่า มีครับ ก็อยากจะประชาสัมพันธ์ครับนี่ใน ชุมชนของเรา
ทันเขานี่ธนากร เขา
วันนี้ก็เป็นคืนที่หกครับรวมๆกันเป็นเจ้าภาพก็อยากจะให้ ถือว่าหลวงตานะครับแกมรณภาพไป
รถอะตอม
เดี๋ยวปีก็รอดูก่อนนะครับในเรื่องของการใครมีใครด้วยแต่ว่าตัวแทนทอดผ้าเนี่ยเอาแค่คนเดียว ในเรื่องของการถวายซองในทางวัดจะจัดให้เราซองเป็นเจ้าภาพห้า
เลยเขาก็ด่า
คืนนี้เป็นคืนที่หกนะครับที่ทาง วัดสุวัฒนารามตั้ง
มีคนเดินหรอก
ศพของหลวงตานะครับบำเพ็ญกุศลเจ็ดห้าร้อยนี่เลยทางคณะกรรมการก็จะไปรวมกันไว้ก่อนไม่ถวายมาอย่างทุกงานนะครับ
นู้นโต๊ะทางหลังชวนไปเอามาไป
ทางวัดจะใส่คืนละองค์ละสองพัน แปดองค์ นะครับพระเทศนี่ต่างหากถ้าสมมติว่า
เขา
วันนี้ก็เป็นคืนที่หกครับรวมๆกันเป็นเจ้าภาพก็อยากจะให้ ถือว่าหลวงตานะครับแกมรณภาพไป
รถอะตอม
เดี๋ยวอาสาอาสาแปลว่าอะไรวัน วันเป็นวัน อะไรอาจารย์ยาว
อันนี้เราเปิดเนาะ
พระพุทธเจ้าทำไมลง ที่จะเก็บสรีระของท่านเอาไว้
เจ๊งอะไรที่ไป
หากท่านไปอยากจะ ก็อยากจะประชาสัมพันธ์ครับนี่ใน ชุมชนของเรา ปีก็รอดูก่อนนะครับในเรื่องของการชนของเรานี่ ได้เป็นเจ้าภาพ แต่รวมกันได้หลายคนก็ได้ครับห้าคนเป็นหนึ่งเจ้าภาพได้คนละร้อยก็ได้ครับแต่เราเขียนว่า มีค่าร้อยนี่เลยทางคณะกรรมการก็จะไปรวมกันไว้ก่อน ไม่ถวายมาอย่างทุกงานร้อยนี่เลยทางคณะกรรมการก็จะไปรวมกันไว้ก่อน ไม่ถวายมาอย่างทุกงานมีใครด้วยแต่ว่าตัวแทนทอดผ้าเนี่ยเอาแค่คนเดียว ในเรื่องของการถวายซองในทางวัดจะจัดให้เราซองเป็นเจ้าภาพห้า
หน้าต่างอันนี้
ทดสอบ
พันคนพนากร
ให้แกเป็นเจ้าของการเทศวัดก็ไม่ต้องจ่ายนะครับก็ให้เจ้าของเป็นการเทศจ่ายเอง นะครับนี่การเทศก็
มาวัด
ไป
วันนี้ก็เป็นคืนที่หกครับรวมๆกันเป็นเจ้าภาพก็อยากจะให้
ฝั่งนี้
ถือว่าหลวงตานะครับแกมรณภาพไป
รถอะตอม
เดี๋ยว
หน้าต่างอันนี้
ทดสอบคืนวันนี้คืนที่หกวันพรุ่งนี้เป็นคืนสุดท้าย
ไปหนังถูก
วันนี้ไม่มีพระคุณเจ้าเทศนะครับสวดพระธรรมอย่างเดียว